ไปใช่
ไปเฮ็ดหน่อไม้
โอ
ไปเฮ็ดหน่อ้ไม้
หาหน่อไม้
อ๋อหาหน่อไม้มานี่
ไปหาหน่อไม้
โอ้งามเลยบ่ มาแต่ให้บ่ละ
ฮะ
หูดเข้าให้บ่
เอ็นก็เอ็นก็ให้
โอ้ ตามเข้าไปนำแล้วก็มีขาเซียไปนำเนาะอยู่เทิงเฮือนพุ่นเนาะท่านผู้ชมนะ เห็นบ่ขาเซียเพิ่น มาแต่ให้บ่ หูดเข้าบ่ สวยงามจนบ่อยากกลับเลยนะบ้านนี้นะ มันคักอีหลี
Tamo cho barnak ipa du close road na.
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่า
น้องซับ
พบกัน EP 2เนาะสำหรับการมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านละหาบทุ่ง นี่เป็น EP ที่2นึกว่าเป็นบ้านละหาบทุ่งเมืองต๊ะโอ๊ยแขวงสาละวันเนาะ ตอนนี้ หลานน้อยเนี่ยกำลังตำข้าวเนาะ <laughs> เฮาสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะโอ้ยเพิ่นมั่นหลายเนาะตำข้าวซื้อพ่อซื้อแม่ นี่เนาะยามแรงๆนี่เนาะตำข้าวมาแรง3คนตำ3ครกหมดนะเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ ตำข้าวบ่ละ ตำข้าวโอ้ โอ้ เข้ากำบ่ฮัน ตำข้าวกำบ่โอ้ หลานน้อยเพิ่น ตำให้อ้ายเบิ่งแน่ล่ะ ตำอ้ายเบิ่งแน่ เอออ้ายเอาขนมมากินตำอ้ายเบิ่งแน่
เจ็ดอันนะเอ้ยเลยดิ
ตำเลยตำเลยเอออ้ายให้กินนะขนม ตำให้อ้ายเบิ่ง เราให้ผสม หลานน้อยชนเผ่า ต๊ะโอ๊ย กำลังตำข้าวเนาะ
เอาดอกไก่ปลอเด้อ มืดน่ะ
เอาขนมให้หลานน้อยก่อนเนาะเพิ่นมั่น เอา เออเอา เออเอา เดี๋ยวเอาขนมให้เด็กน้อยก่อนเนาะ ไปเลยเอาขนม
จ้าเยี่ยมเยี่ยมจ้า เยี่ยมไหม เอ็มเอ็ม
ได้เลยปะ
เอ็มขนมไหม
เออ
โอ้เขา
ขอบใจเด้อ
พี่น้อง
ขอบใจเด้อ
เขากำ
ขอบใจเด้อ
โดนไปจับแหละ เขากำ
โอ้มันอีหลีเนาะหลานน้อยตำ ข้าวกำบ่เฮ้ย
แม่นเขากำนี่แหละเขากำเลยเขากำ
ข้าวกำเนาะท่านผู้ชมเนาะ
กล่องนะจ้าบ่ได้จ้าจุบหน้า จ้าจุบหน้าโอ้ตำมื้อนี้กินมื้อ
มีข้าวก่ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บัดจุดหนึ่งอันตำมื้อนี้กินมื้อนี้เลย ตำมื้อแล้วกินมื้อ โอ้อยากจะวิ่งฮอดิ โอ้เพิ่นมีไปเพื่อนก็เลยตำมื้อนี้กินมื้อ
ตามเข้าไปนำแล้วก็มีขาเซียไปนำเนาะอยู่เทิงเฮือนพุ่นเนาะท่านผู้ชมนะ เห็นบ่ขาเซียเพิ่น ทีมงานแจกขนมไปแล้วเนาะขาเซีย โอ้เป็นภาพที่แบบเห็นแล้วแบบ
จะน้อยยังสิแจกลูกซองอยู่บ่
ประทับใจประทับใจ จังใดก็ ฝากท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้อย วิถีชนบท ก็ถ้าอยากสนับสนุนทีมงานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะท่านผู้ชม นี่เนาะซื้อขนมมาแจกเด็กน้อยเลยมื้อนี้เนาะ
ยายอังเกียยายดูมีกล่องยังไม่อึบไหม ยังไม่อึบไหมน่ะ
เอาละ
ตะหมอตะหมอโอ้ได้
ไปอีกเอาผู้นั้นไปอีกเอาผู้นั้น เอาละ เอาให้ผู้นั้นนะ เอาผู้นั้น โอ
ตำข้าวเป็นยังบ่เจ้ากะ
้ จำเป็นบ่สำคัญครับโอ้ยแค่วทางเทิงบ่มีเลย กินขนมลายบ่จักอะเนาะ
นมลาย เบิ่งกองเชียร์พุ่นน่ะ
ภาพวิถีชีวิตยามแลงๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้โห
ภาพวิถีชีวิตยามแลงไป ทีมงานเราไป เพียงแก้ว ไปโซนอื่นต่อเนาะท่านผู้ชม ไป ครับ ขนมไป ชีวิตยามแลงๆเนาะ ไปเยี่ยมยามหลายบ้านหลายเฮือนมีขนมติดไม้ติดมือกับ ให้ ทีมงาน เฮ็ดหยังล่ะ ฮะ เฮ็ดหยังล่ะ ไม่ยังกันเนี่ย หึ โอ้ ปลาบ่เจ้าไปซ่อนปลามาบ่ บ่เข้าใจบ่ บ่เข้าใจเลยเนาะ เข้าใจอยู่บ่ <laughs> คือสิบ่เข้าใจปานใดเนาะ ไปเราเห็นบ้านเฮือนทางนี้ก็ อู้คักๆเนาะเดี๋ยวเราสิไปถ่ายเบิ่ง คักแต่หัวนี่นะ
เออ ในเรื่องสไตล์ของการเฮ็ดหัวเขาเจ้าเป็นเอกลักษณ์เลย
นี่เนาะ ท่านผู้ชม มักสไตล์การเฮ็ดหัวของเพิ่นนี่เนาะ
มันเหือนหลังนี่บ่เห็น มาอัง
เบิ่งสากภูผาอยู่ทางหลังเพิ่นก็สวยงามไปเลย
ปกติอยู่พุ่นอีกหลังหนึ่งผมนี่
เล้าบ่ทางนั้น เล้าเขาเล้าเข้าเนาะ โอ้พุกนอกบ้านหมดเลย
คิดว่าขนมนะครับ
Dạ ơi.
เออ
ตัด
เอา
อันโกบอก
ไม่เอา เข้าโรงเรียนอยู่บ่เนี่ย
ใจนะ
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เอ้ย
บอกเข้า
บ่
ข้าน
อันนี้
บ่เข้าอ๋อขี้คร้านบ่เนี่ย
เข้าโรงเรียนได้
อาจารย์ดูบ่
ตอนนั้นแล้วเนาะ
เออ
ได้แล้วบ่ทางนั้น
อาทิตย์เราเอ็มลองเอ็ม
ได้แล้วบ่ขนม
เอ็มมา
ไปเดี๋ยวครับ
เอ็ม ได้
เอาให้น้องเลย
เป็ดละ
เอาไป
เอ้หมอน้อยๆนั่นแหละ ออกอยู่
ไป เอา เนี่ยน้อยนี่กินเป็นแล้วบ่เนี่ย
เป็นย่าง2 ปี
2 ปีแล้ว
โดยบ่เป็นใหญ่
เอาไปเลย
คิดอ่ะ
เอา
ขอบใจเด้อ
เอา เอาขนมให้เพื่อนเนาะ หลานน้อย2 ปีแล้วนี่
ช่อง
ย่างเป็นแล้ว
เป็นแล้วย่างแต่ว่าเป็นใหญ่บ่กินข้าว
ย่าง บ่กินข้าว
กินแต่นม
กินแต่นมโอ้ นี่เนาะเงินสารบ้านบอนเพื่อนเนาะท่านผู้ชม นี่มันเป็นโซนสุดๆหมู่บ้านเลยเนาะ เดี๋ยวจะเอาขนมให้หลานน้อยอีกก่อนเนาะ กักแต่หัวเพื่อนนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ทีมงานเห็นเพื่อนกำลัง แบกเข้าให้มา ทีมงานเขาไล่เลยเนาะ ไปลัดเลยทีมงานเขา เนาะเห็นไกลๆ แม่มาแต่ใช้แม่ มาแต่ให้บ่
เข้าให้นี่
หูดเข้าบ่
มาแต่เตะเข้าให้ได้นี่
ครับ กินขนม มาแต่ให้บ่ ขนมไปเลย
ได้บอกคือ
ไป
นี่ได้แล้ว
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เจอด้านแล้วมื้อนี้ <laughs> มาแต่ให้บ่ละ
ฮะ
หูดเข้าให้บ่
เอ็มก็เอ็มก็ให้
โอ้ มาแต่หูดเข้าให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เนาะ สัญญาณไล่หลังไปเลยเนาะ โอ้ภาพวิถีชีวิตยามแลงโอ้คักอีหลีว่ะบ้านนี่คัก ม่วนเนาะ ทั้งมาแต่ให้ทั้งงาน ตำข้าวทั้งฟัดข้าวมีข้าวเม่ามีอย่างอีกเนาะโหทางหน้ากระสวนมาอีก
สุดยอดเลย
คักเลยบ้านนี่เนาะ
สุดยอดสุดยอด
ม่วนม่วนม่วนบ้านนี่
ครับ ดีแล้วที่พวกเราได้มาเที่ยวนะ ก็ได้เห็นวิถีชีวิตนะ
เห็นละ ค่อยไปออกนั่นเลยยันบ่ไหวละ
จะเห็นได้วิถีชีวิตเพิ่นเนาะ
ยังว่าเพิ่นเคยเฮ็ดแต่น้อยนะ
เพิ่นเคยเฮ็ดนะ
คือเฮาน่ะคือสิบ่ไหวเนาะ
เพิ่น อยากจะขึ้นเฮือนเพิ่นเลย
ยังมาฟัดไก่แท้นี่ฮะ โอ้เนาะทางที่เฮามาเนาะท่านผู้ชม
บ่ฮู้สิเอาภาพใดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเพราะว่า
มันคักเบิดเนาะ
อวยของไปทางใดก็มีแต่ความสวยงามเสมอพี่น้องเอ้ยภาพวิถีชีวิตเนาะ ก็มีแต่สิ่งที่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย จนบ่ฮู้สิเลือกถ่ายตัวใดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
ไปทางใดเนาะนี่ไปใช่
ไปเฮ็ดหน่อไม้
โอ
ไปเฮ็ดหน่อ้ไม้
หาหน่อไม้
อ๋อหาหน่อไม้มานี่
ไปหาหน่อไม้
โอ้งามเลยดีว่ะ สวยงามเลยดีเนาะวิถีชีวิตพี่น้องบ้านละครับ มาแต่หาหน่อไม้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
หมุน
แล้วกินขนม
องศาเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเอา ให้กินขนมก่อน จักปีแล้วล่ะ
ห้า
5 ปีแล้ว
เออ
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เนี่ย
บ่
ไม่ได้เข้าซับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาขนมให้เพิ่น เอา
เอ็ดมา
ขอบใจเป็นบ่ขอบใจเป็นบ่ <laughs> แล้วเพิ่นบ่เข้าใจดอกเนาะ
เออ เออ
เพิ่นบ่เข้าใจหาเว้าเนาะท่านผู้ชม แม่เพิ่นเจี้ยไปเลยเนาะ สุดยอดเลยดีเนาะทีมงานเขา เอาขนมไปเลยรางวัลสำหรับคน เก่งเนาะช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่ได้ เป็นกำลังใจให้เนาะ พี่น้องทุกคน สวยงามจนบ่อยากกลับเลยนะบ้านนี้นะ มันคักอีหลี คักอีหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามวิถีชีวิตสวยงามหลาย ครบเลย
ธรรมชาติก็งาม
ทางหลังบ่แล้วทางไปย่างไปจุดเริ่มต้นเฮาพอแล้วเนาะ
แบ็คกราวด์ทางหลัง
บอนที่เฮาจอดรถไป เริ่มกับ EP 2เฮาก็เริ่มสิจบแล้วเนาะท่านผู้ชมถือว่า อันนี้เป็นโรงเรียนเนาะ
ทุกซอกทุกมุมเลยเนาะทุกโซนของหมู่บ้าน
อันนี้ เป็น
ที่บ้าน
โรงเรียนประถม
ละหาบทุ่งเนาะ
บ้านละครับทุ่งนะท่านผู้ชม
สารวัตร เป็นเผ่าต๊ะโอ๊ยพี่น้อง ประมาณนี้เนาะจะไม่มีอย่างไร จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่อยู่ในถิ่นแบบนี้เนาะ ให้ไปรับชม
แม่เฒ่าเพิ่นกำลังตำข้าวทางในพุ่นเนาะ
อย่าลืมเนาะ ถ้าท่านใดอยากสนับสนุนทีมงานเนาะ
โอ้ สู้แดดสู้ฝนขนาดเนาะทีมงานเฮา เวลาคอยค่ำลงแลง <laughs> เดี๋ยวเราสิเข้าไปบ้านละหาบภูต่อนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบ้านละหาบทุ่ง ต่อไปนี่คือบ้านละหาบภู ถือว่าทีมงานเราเดินทางมา ไกลแท้ไกลว่าเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างไปหาจุดเริ่มต้นของเราเนาะแต่ว่าเราฝากรถไว้กับเงินประชาชน ก่อนกลับถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะบ้านเฮือน
ถ้าเฮามีงบเฮาก็เอามาหลายกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เราจะเข้าไปถามเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ย ทีมงานเรามาถ่ายอัน มีน้องน้องสองคนเพิ่นตำข้าวอยู่นี่ แต่ว่า ตอนนี้มามื้อนี้บ่เห็นเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสเดี๋ยวเราสิมาถามเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะเราว่ามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆอยากมอบให้เพิ่นนะถามลาวเบิ่งดูว่าเพิ่นไปไส
อ๋ออุ้มสองคนเลย
ถามเราดู
แปดว่ะ
ตมจะบาระไอปลาดูกลอสโลตนะ ใจ โอ้เป็นไรจุกเลยล่ะ
เออใครก็เลยจู
โรคุเกนนะรูปง
ไล่ได้โรยักเร
ดังเกียนายรถละตา
ไล่ดิยา
ยะแต่ละเทื่อมันมก็จูจักโมง
เตี้ย
บื้อเลยจั่ว
ชามโมงช่วย
3:30
แล้วเรายังกลับมาทางนี้อยู่คือเก่า
อยู่เอา
โอ้ยาวคือนายละท้ายของโยงเวียนไทยตนะ
นึกอยากไกลนึกช่วยมาหมายโมง
เรายังกลับออกมาอยู่
จากน้อยจะน้อยเราว่าจากน้อยเขาก็มาเดี๋ยวไปคุณก่อน
เออเราไปพุ่นก่อนแล้วเราค่อยมาแว่
ชิมยังจ้ะ
แต่ว่าเรามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆอยากให้น้องเพิ่นหั้นนะ
อันนี้ลูกบ่ลูก
ใกล้อย่างเงี้ย
เอาละท่านผู้ชมสำหรับการมาเยี่ยมยามมาพี่น้องบ้านละหับทุ่งถือว่าติดต่อกันมาเป็น EP 2 แล้วเนาะแต่ว่า EP นี้ก็คงสิบ่มีอย่างหลายแหละก็คือเก้าเนาะฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านละหับภูต่อบ้านนี้เนาะถัดจากนี้ไปประมาณ 2 กิโล เดี๋ยวไปรับชมคลิปหน้ากันจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้อยและก็ทีมงานวิถีชนบทเฮาเนี่ยเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมคลิปหน้ากันท่านผู้ชมขอลาไปก่อนเนาะโชคดี